สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเกมที่ 2 ประจำเช้าวันพุธที่ 9 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บาเยิร์นมิวนิกครับ โอ้โห ยังโหดฮะ เปิดบ้านถล่มเรดบูลซาลซ์บวกไป 7-1 ฮะ โดยที่เกมนี้เจ้าบ้านได้ 7 ประตูจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงแฮตทริกฮะ ที่เหลือมาจากเซิร์ชกานาบี้ โทมัสมุลเลอร์ยิง 2 ประตู แล้วก็อีก 1 ลูกมาจากลีรอยซาเน่ ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจาก มอริสเคียกาดนะฮะ รวมผล 2 นัดเนี่ยก็เป็นบาเยิร์นที่ชนะไปด้วยสกอร์ท่วมท้น 8-2 ครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนในคู่หนึ่งลิเวอร์พูลก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไป 0-1 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากเลาทาโรมาติเนสครับ แล้วก็อเล็กซิสซานเชสของอินเตอร์โดนใบแดงไล่ไปด้วยนะ รวมผล 2 นัดเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่ชนะด้วยสกอร์ 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเช่นกัน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 12 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีแมนซิตี้เปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งฮะผลรวมเนี่ยก็แมนซิตี้นำอยู่ 5-0 แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นเรอัลมาดริดเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงสกอร์รวมปารีสน่ะนำอยู่ 1-0 ส่วนในสัปดาห์หน้านะครับคืนวันอังคารก็จะมีอาแจ็กเจอเบนฟิก้าแล้วก็แมนยูพบแอตมาดริด ตามด้วยพุธหน้านะฮะยูเว่เจอเบียริวแล้วก็ลิวพบเชลซี